สโมสรเมืองทองยูไนเต็ดประกาศตั้งจีโน่ เลตติเอลี่เป็นกุนซือคนใหม่ที่จะเข้ามาคุมทีมในฤดูกาลหน้า โดยโค้ชคนนี้นะครับเป็นชาวอิตาลีอายุ 57 ปี ดีกรียูฟ่าโปรไลเซนเจ้าตัวพูดได้ถึง 4 ภาษา และยังขึ้นชื่อเรื่องการผลักดันนักเตะเยาวชนสู่ทีมชาติ โดยเฉพาะโปแลนด์กับลิทัวเนียที่ลูกทีมของเขาติดทีมชาติมากถึง 13 ราย ผลงานล่าสุดนะครับเพิ่งพาปาเนเวซิสคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของประเทศลิทัวเนียในฤดูกาล 2023 ที่ผ่านมา และยังได้สิทธิ์เล่นเพย์ออฟยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาล 2024 อีกด้วย แต่ที่น่าทึ่งก็คือทีมที่เขาคุมได้แชมป์ล่าสุดอย่างปาเนเวชิส ซึ่งเป็นการได้แชมป์ครั้งแรกของสโมสร และในฤดูกาลนั้นยังทำแต้มทิ้งห่างซอลกิลิสบิ๊กทีมวงการลูกหนังลิทัวเนียที่เป็นแชมป์ลีกถึง 10 สมัยถึง 12 คะแนน จิโน่และติเอลี่นะครับผ่านการคุมทีมในยุโรปอย่างโชกโชน ก็จะมีเอาส์บวก AEK เอเทนดุยส์บวกนะครับ อาร์มิเนีย บีเลเฟล ในขณะที่การเสริมตัวนักเตะของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดก็ถือว่านักเตะที่เสริมเข้ามาไม่ธรรมดา อย่างเช่นกองหลังที่เพิ่งเสริมเข้ามาเพิ่มความแข็งแกร่งแนวรับ เพราะว่าเมืองทองเป็นทีมที่ยิงในฤดูกาลที่ผ่านมาได้เยอะก็จริง แต่ก็เสียประตูเยอะเหมือนกัน เมืองทองเองก็มีปัญหาของเรื่องแนวรับมานานหลายฤดูกาล การเสริมอาลีเซโซโกอายุ 36 ปี กองหลังดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสเข้ามาร่วมทีมก็น่าจะเป็นการเสริมความแข็งแกร่งในแดนหลังเป็นอย่างดี เพราะซิโซโก้นั้นเคยมีประสบการณ์โชกโชนในการค้าแข้งในลีกยุโรป เช่น ปอร์โต ลียง บาเลนเซีย ลิเวอร์พูล รวมไปถึงแอสตันวิลล่า อีกทั้งยังเคยติดทีมชาติฝรั่งเศสอีกด้วย แล้วก็มาในโควต้าอาเซียนนะครับ ซึ่งมาแบบแพ็คคู่อย่างสกอตวูดและยาคอบมาเลอร์ 2 นักเตะทีมชาติฟิลิปปินส์กับสิงคโปร์ ต้องบอกว่าทั้งสองคนอายุแค่ 24 ปี ถือว่าอายุยังน้อย เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับสกอตวูดกันก่อนนะครับสกอตวูดนะครับเป็นนักเตะเชื้อสายฟิลิปปินส์สกอตแลนด์ แต่ไปเกิดที่นอร์เวย์ แต่โดยส่วนใหญ่เจ้าตัวจะค้าแข้งในลีกบ้านเกิด และก็ย้ายมาเล่นที่ฟิลิปปินส์ในช่วงเวลาสั้นๆ เมื่อปี 2022 เนื่องจากถูกเรียกติดทีมชาติอัสเกลชุดเล็กเพื่อสู้ศึกซีเกมในปี 2021 ผลงานที่โดดเด่นสกอตวูดนะครับจนเข้าตาเมืองทองคือการลงเล่นให้กับทีมชาติฟิลิปปินส์ชุดใหญ่สู้ศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียที่เจอกับเวียดนามและอินโดนีเซีย แม้ผลการแข่งขันจะไม่เป็นใจเพราะแพ้ทั้ง2เกม แต่โดยรวมเขาทำหน้าที่ของตนเองได้ดีเยี่ยม ส่วนอีกหนึ่งรายก็จะเป็นยาคอบมาเลอร์เป็นนักเตะทีมชาติสิงคโปร์ซึ่งมีเชื้อสายเดนมาร์กมีคุณพ่อเป็นชาวเดนมาร์กส่วนคุณแม่เป็นชาวสิงคโปร์โดยเจ้าตัวโตที่ประเทศเดนมาร์กหลังจากนั้นครอบครัวมาเลอร์ก็ย้ายไปใช้ชีวิตที่ประเทศอินโดนีเซีย แต่พอยาคอบมาเลอร์อายุได้ 4 ปีทางครอบครัวก็ย้ายไปอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ซึ่งการย้ายครั้งนี้เป็นย้ายแบบอยู่ถาวรมาเลอร์นะครับติดทัพสิงคโปร์ตั้งแต่ชุด U15 19 23 และลงให้ชุดใหญ่ครั้งแรกในปี 2018 โดยวัยแค่ 18 ปี เป็นนักเตะที่เล่นได้ทุกตำแหน่งในแนวรับ แต่ส่วนใหญ่มักจะถูกจับไปยืนเป็นกองหลังซะมากกว่า ยาคอบมาเลอร์ได้ลงเล่นกับทีมชาติสิงคโปร์ในศึกคัดฟุตบอลโลก 2026 โซนเอเชีย เป็นอีกนักเตะที่โชว์ฟอร์มดีในสิงคโปร์ชุดนี้ และยังทำประตูตีเสมอจีน 2-2 รวมทั้งยังออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมแพ้ไทย 1-3 ทั้ง 2 นัดอีกด้วยครับ ต่อมาก็เป็นการกลับถิ่นเก่าของ 2 นักเตะอย่างกสิเดชเวทยาวงศ์และสรวิทย์พานทอง ซึ่งทางสรวิทย์เป็นการกลับมาหลังหมดสัญญายืมตัวจากโปลิศเทโร FC แต่ทางกสิเดชเวทยาวงศ์เคยเป็นเด็กปั้นของเมืองทองยูไนเต็ดและยังอยู่ในชุดแชมป์ ThaiLeague ไร้พ่ายปี 2012 สมัยเล่นให้เมืองทองมีโอกาสในการลงสนามน้อย ก่อนจะย้ายออกไปหาโอกาสในการเล่นต่อเนื่อง ซึ่งเจ้าตัวก็ได้เล่นหลายทีมใน ThaiLeague อาทิเช่น นครราชสีมามาด้า FC โปลิศเทโร สมุทรปราการซิตี้ อุดรธานี FC สุพรรณบุรี FC ราชบุรี FC และ PT ประจวบเป็นทีมล่าสุด ซึ่งในฤดูกาลที่ผ่านมาลงเล่นรวมทุกรายการทั้งสิ้น 11 นัด ยิงไป 1 ประตู กับอีก 1 แอสซิสต์ก่อนที่จะตัดสินใจกลับมาล้วงของกิเลนผยองอีกครั้ง และก็จะมีอีก 3 นักเตะที่เมืองทองยืมตัวมาจาก BG ปทุมยูไนเต็ดรายแรกนะครับก็จะเป็นทางเดนิส บุสยาแข้งชาวโครเอเชียวัย 24 ปี เล่นทั้งปีกซ้ายและปีกขวา เดนิส บุสยานะครับเคยติดทีมชาติโครเอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี 19 20 รวมทั้ง 21 ปีมาแล้ว ก่อนจะย้ายมาค้าแข้งในเมืองไทยกับ BG ปทุมยูไนเต็ดในช่วงเลกที่ 2 ของฤดูกาล 2023-2024 ที่ผ่านมา แต่ไม่ค่อยมีโอกาสได้ลงสนาม โดยในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับลงสนามให้กับ BG ปทุมได้แค่ 7 นัดรวมทุกรายการ นักเตะคนต่อมาครับก็จะเป็นทางจักรพันธ์ไพสุวรรณกองหลังวัย 29 ปี ซึ่งฤดูกาลที่ผ่านมานะครับจักรพันธ์ถือว่าเป็นนักเตะคนสำคัญของสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดเพราะลงช่วยสนามให้กับ BG ไปทั้งหมด 35 นัดทำได้ 4 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์รวมทุกรายการ ซึ่งผมมองว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะนะครับที่เมืองทองเสริมเข้ามาในนามนักเตะไทย น่าจะตอบโจทย์ในแนวรับของเมืองทอง อย่างที่เราทราบกันเมืองทองหลายๆฤดูกาลจะมีปัญหาในแดนหลัง มักจะเสียประตูง่ายเกินไป ซึ่งจักรพันธ์ไพสุวรรณนี่แหละจะเข้ามาเติมเต็มในแนวรับให้เมืองทองมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และอีกหนึ่งตำแหน่งที่ก็เป็นปัญหาของเมืองทองเช่นกัน คือตำแหน่งผู้รักษาประตู หลังจากกวินได้ประกาศเลิกเล่นทำให้เมืองทองต้องเร่งหาตัวแทนของกวินจนไปได้กิตติพงษ์ภูแถวเชือกผู้รักษาประตูวัย 34 ปี เข้ามาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัว 1 ฤดูกาลแต่จริงๆแล้วกิตติพงษ์ก็เพิ่งต่อสัญญากับ BG ปทุมยูไนเต็ดออกไปอีก 1 ปี หลังเป็นกำลังสำคัญในการพาทีมคว้าแชมป์รีโวคัพที่ผ่านมา โดยลงสนามไปทั้งสิ้น 21 นัดเก็บได้ 4 clean sheet รวมทุกรายการ ผมคิดว่าที่ BG ปทุมต้องปล่อยตัวกิติพงษ์ภูแถวเชือกออกมา ให้เมืองทอง น่าจะเพราะว่าการเข้ามาของสนานนท์อนุอินทร์เพราะจะทำให้กิติพงษ์ต้องตกไปเป็นมือ 2 อย่างแน่นอน และโดยกิติพงษ์เองกำลังฟอร์มดี และอยู่ในช่วงมั่นใจ การตกไปเป็นมือ 2 ไม่ดีต่อทางกิติพงษ์เอง ทาง BG ปทุมจึงปล่อยตัวให้เมืองทอง เพราะการไปอยู่กับเมืองทองน่าจะมีโอกาสได้ลงสนามมากกว่าอยู่ที่นี่ ส่วนอีกหนึ่งนักเตะเป็นดาวรุ่งจากเอซีมิลาน เอมิล โรบัคอายุ 21 ปี สูง 188 เซนติเมตร มีเชื้อสายแกมเบียจากพ่อและแม่ แต่เกิดและเติบโตที่ประเทศสวีเดน ซึ่งเอมิล โรบัคติดทีมชาติชุดเยาวชน โดยติดตั้งแต่ชุด U16 17 19 ก่อนจะถูกเอซีมิลานซื้อตัวไปร่วมทีมในปี 2020 โดยค่าตัว 1.8 ล้านปอนด์หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยนะครับ ก็ประมาณ 85 ล้านบาท แต่ในฤดูกาล 2021-2022 เอมิล โรบัคถูกส่งไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่อที่นอร์ทเยรันสโมสรดังของเดนมาร์กต่อด้วยนอร์โคปิงทีมชั้นนำของลีกสวีเดน จนกระทั่งในปี 2024 เอมิล โรบัคกลับมาสู่มิลาน และเล่นให้มิลานฟูตูโรซึ่งเป็นทีมสำรองของปีศาจแดงดำ และล่าสุดเจ้าตัวตัดสินใจมาค้าแข้งที่ประเทศไทยกับสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดสำหรับเอมิล โรบัคนะครับมีจุดเด่นที่รูปร่างสูงใหญ่ และมีความคล่องแคล่วว่องไวและยังจบสกอร์เฉียบขาดก็มาต่อกับอีกเรื่องนึงครับก็เป็นที่น่าเสียดายของแฟนบอลเมืองทองนะครับกับการที่สโมสรเมืองทองยูไนเต็ดตัดสินใจปล่อยวิลเลียน พ็อพเดอะแบกของทีมไปให้เซี่ยงไฮ้พอร์ตจ่าฝูงของไชนีสซุปเปอร์ลีกเป็นเวลา 1 ฤดูกาลซึ่งจริงๆแล้วนะครับเมืองทองได้ทำการต่อสัญญากับวิลเลียน พ็อพไปจนถึงปี 2026 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว การปล่อยตัวพ็อพออกไปในครั้งนี้เพื่อเป็นผลประโยชน์ดีต่อตัวนักเตะที่ปรารถนาจะล่าความสำเร็จในลีกที่มาตรฐานสูง จึงได้ตกลงตามเงื่อนไขต่างๆ ที่เป็นผลบวกของทั้งสองฝ่าย วิลเลียม พ็อพนะครับจะไปด้วยสัญญายืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาด แต่ถ้าเซี่ยงไฮ้พอร์ตไม่ซื้อขาดวิลเลียม พ็อพก็จะกลับมาช่วยเมืองทองหลังจบปี 2024 ส่วนเรื่องต่อมานะครับ บอกเลยว่าเป็นข่าวสุดช็อกของแฟนเมืองทอง ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนะครับขอยกเลิกสัญญากับสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดและสาเหตุที่ทำให้ต้องยกเลิกสัญญาครั้งนี้ ซึ่งข้อมูลนี้มาจากเพจคิดไซโค้งที่ระบุว่าธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรไม่ได้รับเงินจำนวนหนึ่งตามสัญญาที่ตกลงกันไว้ เมืองทองพยายามหาทางออกที่ดีที่สุดในการแก้ไขปัญหานี้แล้ว แต่สุดท้ายเพื่อความสบายใจของนักเตะเมืองทองจึงยอมยกเลิกสัญญาแต่โดยดี แต่เราก็ต้องมารอทางสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดออกมาชี้แจงเรื่องนี้อย่างเป็นทางการอีกที ซึ่งในตอนนี้ธนวัฒน์ยังไม่มีสโมสรใหม่และฟรีเอเย่นต์อีกด้วย แต่ถ้าธนวัฒน์ยังอยากจะเล่นที่ไทยต่อ คงมีไม่กี่สโมสรที่สามารถจ่ายค่าเหนื่อยระดับนี้ และตอบสนองเงื่อนไขต่างๆได้ ถ้าชอบคลิปที่เราทำอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย BK โลกฟุตบอล สวัสดีครับ